แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของนโยบายการศึกษาพรรคนี้เขาก็ให้ความสนใจ
แหม พรรคนี้
ฉันมาพูดถึงพรรคนี้บ้าง
พรรคไหนอะคุณหลายพรรคอยู่นะ
ดร.เอ
อ๋อดรเอไทยก้าวใหม่
ไทยก้าวใหม่ นี่เลยนะคะคือหลายคนเนี่ยคือเห็นดร.เอก็จะนึกถึงโลโก้เรื่องของการศึกษา
เห็นดรเอนึกถึงเรื่องน้ำท่วมนึกถึงภัยพิบัติ
นวัตกรรมต่างๆ
แต่จริงๆสสเขาแต่จริงๆทางรองหัวหน้าพรรคเขาเพิ่งมาคุยเรื่องของนโยบายช่วยเหลือทหารเองนะเขาก็มีนะ
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะคะก็หลากหลายเรื่องราวแต่วันนี้ในการลงพื้นที่ไปหาเสียงนะคะก็ชูนโยบายเรื่องนี้เช่นเคยเรื่องของการศึกษาดร.เอลงพื้นที่ย่านบางเขนท่าแร้งนะคะไปช่วยคุณจิดาภาผู้สมัครของพรรคในหาเสียงอย่างที่บอกค่ะนโยบายเรื่องของการศึกษาหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเรียนฟรีพัฒนาเด็กไทยขอคะแนนให้กับพรรคไทยก้าวใหม่ทั้งคนทั้งพรรคเลยนะคะ
เขาก็มี ครับ ครับ
ตามดร.เอหรือว่าดร.สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยก้าวใหม่ค่ะก็ไปช่วยคุณมิ้นท์จิดาภาวิไลวรางกูลผู้สมัครสสกทมเขต12นะคะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ชุมชนลำชะล่าแล้วก็ชุมชนวัชระปราณีคือการลงพื้นที่ในครั้งนี้มันอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติแกแต่ละคนก็เลยได้ไปร่วมกิจกรรมวันเด็กพบกับประธานชุมชนนะคะไปรับฟังปัญหาแล้วก็ไปเยี่ยมกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆผู้สูงอายุในพื้นที่ไปสำรวจสภาพคลองในพื้นที่ด้วยเพื่อรับรู้ปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไขอย่างใกล้ชิดในโอกาสร่วมงานวันเด็กนะคะดร.เอก็เลยไปเจอกับผู้ปกครองของน้องๆหนูๆก็ได้ไปบอกเล่าบอกว่าทางพรรคเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของนโยบายการศึกษาเป็นวาระเร่งด่วนมุ่งผลักดันเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพพัฒนาคนไทยผ่านระบบการศึกษาอย่างยั่งยืน
อืม ครับ อ่า ครับ
ทั้งนี้ก็ขอแรงสนับสนุนจากผู้ปกครองในพื้นที่เพื่อขอโอกาสเข้าไปทำงานนะคะทีนี้มาพูดถึงคุณมิ้นนะคะหรือว่าน้องมิ้นจิดาภาเขาบอกเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความมุ่งมั่นนะคะดร.เอก็บอก
โอ้โห แต่จริงทุกพรรคเขาก็รุ่นใหม่นะ
ใช่ก็รวมคนรุ่นใหม่พลังใหม่ๆหลากหลายท่านนะคะซึ่งตัวคุณมิ้นเองเนี่ยก็มีประสบการณ์จากภาคเอกชนมีทักษะด้านการสื่อสารเข้าใจปัญหาประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็พร้อมทำงานใกล้ชิดกับพื้นที่เชื่อการเมืองยุคใหม่ต้องยืนอยู่ข้างประชาชนทำเพื่ออนาคตของประเทศไม่ใช่ตัวเองนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงดร.เอนิดหนึ่งค่ะ
นะ ครับ
อยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพ เปิดหัวใจครับ เปิดหัวใจให้คนใหม่ เปิดหัวใจพรรคไทยก้าวใหม่เพราะเราตั้งใจมาทำงานจริงๆครับ เรา เหมือนกับท่านแล้วครับเราเบื่อการเมืองแบบเดิม เราไม่ต้องการความขัดแย้งเพราะวันนี้ประเทศไทยวิกฤตทุกด้าน และพรรคไทยก้าวใหม่ในวันเด็ก เราอาสาดูแลลูกๆหลานๆท่านเหมือนลูกของเราเอง ให้ลูกๆของท่าน ตั้งแต่คุณแม่ตั้งท้องได้รับการดูแล 5,000 บาท และ 1,000 บาททุกเดือน 8 ปีให้สบายใจ เรียนโรงเรียนดีฟรีจริงๆใกล้บ้าน ผมทำเป็นครับผมอยากจะทำให้ลูกๆคนไทยทุกคนและถ้าเกิดเรียนดีเราส่งเสริมเรียนฟรีถึงปริญญา
ผมบอก
ก็ขอโอกาสมายังไงคุณสะดุดใจมอตโต้ไหนคะ
อย่างนี้นะ ผมสะดุดใจมอตโต้สุดท้ายผมบอกเลยว่าประโยคนี้เนี่ยเสียคนมาแล้วหลายพรรคในช่วงปี66เอ้า
ประโยคอะไร
ประโยคนี่ไงที่คุณอ่านเนี่ยเพราะเชื่อว่าการเมืองยุคใหม่ต้องยืนอยู่ข้างประชาชน
ค่ะ
เพื่อทำอนาคตของประเทศ
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อตัวเอง
ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้การหาเสียงในครั้งนี้หลายพรรคก็คือมีการชูนโยบายนี้ซึ่งจริงๆแล้วประชาชนเราก็อยากจะได้
ประเด็นคือยังไงรู้ไหม
แบบนี้แหละ
เราอยากได้แบบนี้แต่เราไม่รู้ว่าไปจับกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะได้แบบไหน
ขอให้แบบก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเป็นอย่างนี้
เอาเป็นว่าถ้าคุณจำอะไรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวข่าวร้อนสนามเป้าจะทำ
ค่ะ
digital footprint ขึ้นมาเรื่อยๆคุณจะได้ความจำไม่เสื่อม
ค่ะ